Hello, it's me. I have some things to say, so take it on the way and listen to me, to be. You have to seize my sins, release me with intent. It is not easy, please me.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน ผมทศจากเพจขี่ช้างช้อนหุ้นครับ ซึ่งคลิปนี้ผมได้รวบรวมเนื้อหาข่าวสาร มานำเสนอท่านผู้ชม พร้อมกับวิเคราะห์กราฟเทคนิคตามข่าว ที่ได้หยิบยกมาให้กับท่านผู้ชม ได้นำเอาไปศึกษาต่อเพื่อการลงทุน เพื่อเป็นแนวทางการศึกษากับผู้ที่สนใจ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางเพจและช่องของผมด้วยนะครับ และร่วมเป็นผู้สนับสนุนให้กันตลอดไปนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับขี่ช้างช้อนหุ้นนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สามสิบเจ็ด นะครับ อี พี นี้เราก็รวบรวมข่าวสารมาด้วยกัน สาม ข่าว ก็คือ BDMS APURE แล้วก็ JSP นะครับ ทั้ง สาม ข่าวนะครับ เราก็จะเอาข่าวสารที่มีการพาดหัวข่าวสำคัญสำคัญนะครับ เอามา วิเคราะห์ให้กับท่านผู้ชมรวมถึงกับกราฟเทคนิคไปด้วยนะครับ ว่า ทั้งสามหุ้นทั้งสามตัวนะครับ มี กราฟมีราคาเป็นอย่างไรบ้างในปัจจุบันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผม
Ready, go!
ครับ ข่าวแรกนะครับผมก็จะเป็นข่าวของ BDMS นะครับ รับบวกผู้ป่วยทะลัก โบรกเพิ่มน้ำหนักลงทุนนะ ข่าวนี้มาจากมิติหุ้นนะครับ ขอบคุณมิติหุ้นด้วย เขาพาดหัวข่าวมาไว้ว่า BDMS รับบวกผู้ป่วยทะลักโบรกเพิ่มน้ำหนักลงทุน โบรกต่างๆนะครับ ต่างเพิ่มน้ำหนักการลงทุน เพราะว่ารับอานิสงส์ผู้ป่วยจากประเทศไทยภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับ มีการเพิ่มมากขึ้นนะครับ BDMS หรือว่าบมจ.กรุงเทพดุสิตเวชการโดยบล.ฟินันเชียไซรัสเนี่ยแล้วเขาระบุว่าฝ่ายวิจัยเนี่ยแนะนำให้เพิ่มน้ำหนักในการเข้าลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้ หุ้นตัวนี้นะครับก็คือหุ้น BDMS แม้ว่าแนวโน้มกำไรของไตรมาสสองปีหกหกเนี่ยจะมีการชะลอตัวจากปัจจัยฤดูกาลซึ่งปกติเนี่ยมักจะเป็นไตรมาสต่ำสุดของปีอยู่แล้ว แต่ยังคงเป็นระดับที่แข็งแกร่งนะยังคงรับอานิสงส์จำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วย เขาบอกว่าเป้าหมายในกำไรปีนี้นะครับยังคงเอาไว้ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม หมื่นล้านบาท คงประมาณกำไรเนี่ยปีหกหกนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสามห้า หมื่นล้าน หรือว่าโตประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผลกระทบนะครับความเสี่ยงเนี่ยก็คือเศรษฐกิจของโลกนะครับแล้วก็การเมืองในประเทศนะครับแต่ก็ยังคงคำแนะนำซื้อเอาไว้นะครับราคาเป้าหมายที่เขาตั้งไว้ก็คือ สามสิบสี่บาท ห้าสิบ สตางค์นั่นเอง จำกัดความเสี่ยงทางด้านการเมืองนะครับด้านกรุงศรีนะครับเขาระบุว่า น้ำหนักเชิงบวกต่อหุ้น BDMS นะยังคงเป้าหมายรายได้ปีหกหกนะครับเติบโต หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ EBITDA Margin เนี่ย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ รายได้จะลดลงใน ไตรมาสที่สองนะครับเนื่องจาก ฤดูกาลนะครับแต่ก็จะเพิ่มขึ้น ใน ทิศทาง year on year จากจำนวนผู้ป่วยต่างชาติที่สูงขึ้นแล้วก็การรักษาโรคซ้ำซ้อน เขาคงคำแนะนำซื้อเหมือนกันนะครับเป้าหมายของกรุงศรีที่ให้ไว้ก็คือสามสิบเจ็ดบาทนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกราฟกันนะครับ โอเค BDMS นะครับราคานะครับทำจุด New High ไปเมื่อเดือน พฤศจิกายนปีสองสองนะครับปีที่แล้วแล้วก็หลังจากนั้นก็ยังไม่มีทำราคา High กว่านี้ได้เลยก็คือช่วงนั้นเนี่ยราคาจะอยู่ที่สามสิบสองบาท ตอนนี้นะครับก็เริ่มไต่ลงแล้วก็ทิศทางนะครับถ้าเห็นว่าตอนนี้ ราคาเนี่ยมันน่าจะหลุดนะผมมองว่ามันน่าจะหลุดแนวรับมาแล้วแหละดังนั้นนะครับใครที่สนใจหุ้นตัวนี้นะครับก็ต้องรอเอาไว้ก่อนส่วนใครที่มีเนี่ยควรทยอยขายออกไปได้แล้วนะครับตั้งแต่ช่วงราคาอยู่แถวๆประมาณ ยี่สิบแปดบาทประมาณเนี้ยควรควรที่ต้องเริ่มมีการทยอยขายแล้วนะครับอีกล็อตหนึ่งที่จะทยอยขายก็คือราคายี่สิบเจ็ดบาทถ้าดูเนี่ยมันปิดมาอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า นะครับดังนั้นเนี่ยราคาเนี่ยอาจจะลงมานะครับแล้วก็อาจจะมีการ rebound ขึ้นไปแต่ผมคาดว่านะจะ rebound เนี่ยจะไม่เกินเส้นค่าเฉลี่ย แล้วก็จะตกต่ำลงมาต่อนะครับสำหรับหุ้น BDMS ในมุมมองทางเทคนิคนะครับ กราฟเนี่ยทำจุดสูงสุดไปแล้วแล้วก็ไม่สามารถไต่ขึ้นไปสูงสุดใหม่ได้แล้วก็ทำตัวลงมา ทำฟอร์มลงมาเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะมีคำแนะนำว่า ถ้าใครสนใจหุ้นตัวนี้อยู่ยังไม่มีหุ้นตัวนี้ก็อยากจะให้รอก่อนนะครับสำหรับหุ้น BDMS แนวต้านนะครับก็ให้ไว้ว่าต้องอย่างน้อยเนี่ยก็ต้องวิ่งขึ้นเหนือ เส้นค่าเฉลี่ย หรือว่าแนวต้านเดิมก็คือยี่สิบเก้าบาทนะครับต้องขึ้นไปยืนเหนือนี้ให้ได้นะครับเพื่อที่จะไปทดสอบกับไฮเดิมใหม่ก็คือสามสิบสองบาท ณตอนนี้คงคำแนะนำรอเอาไว้ก่อนนะครับ ข่าวต่อมานะครับ ข่าวที่สองนะครับก็คือข่าวของ APURE นะครับ ไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับผมถ้าอ่านผิดยังไงสามารถแนะนำเข้ามาได้นะครับ เขาบอกว่า APURE นะครับซุ่มผนึกพันธมิตรแตกลายธุรกิจงบ New High ข่าวนี้นะครับมาจากมิติหุ้น APURE นะครับซุ่มผนึกพันธมิตรแตกลายธุรกิจงบ New High นะขยายธุรกิจ Plant Based นะครับ แย้ม คิว สอง นะครับก็คือไตรมาสที่สองปีหกหกเนี่ยผลงาน New High ลุยส่งมอบดีลใหญ่จีนญี่ปุ่นอเมริกาแล้วก็ยุโรป APURE นะครับโดยนายสุเรศพลจึงรุ่งเรืองกิจนะครับประธานกรรมการเปิดเผยว่าบริษัทเนี่ยอยู่ระหว่างการเจรจาพันธมิตรเพื่อขยายรายสู่ธุรกิจ plant-based ส่วนรูปแบบการลงทุนเนี่ยจะจัดตั้งงบร่วมทุนซึ่ง product กลุ่มแรกเนี่ยได้ได้แก่พวกโปรตีนผง เบอร์เกอร์อะไรพวกนี้นะครับอย่างไรก็ดีเนี่ยขณะนี้อยู่ขั้นตอนการพัฒนาและก็วิจัย คาดว่าจะเห็นความชัดเจนในเร็วๆนี้นะครับ นะ คีย์นี้ค่อนข้างสำคัญนะครับก็คือขั้นตอนตอนนี้อยู่ระหว่างการพัฒนาและก็วิจัยนะครับต่างชาติป้อนดีลงบ new high ส่วนผลงานในไตรมาสที่สองนะครับก็จะทำ new high ผลงานในไตรมาสที่สามเนี่ยจะเติบโตสูงสุดของปีเพราะว่าบริษัทเนี่ยได้เร่งส่งมอบออเดอร์ให้กับลูกค้ารายใหญ่ทั้งจีนญี่ปุ่นอเมริกาแล้วก็ยุโรปเนี่ยมากขึ้น แล้วก็ยังมีออเดอร์ล็อตใหญ่นะครับที่เข้ามาเพิ่มเติมจนผลิตไม่ทันกันเลยทีเดียวล่าสุดกำลังผลิตข้าวโพดหวานนะครับสูงเป็นประวัติการณ์กว่าเก้าร้อยตันต่อเดือนเติบโตกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมเนี่ยมีเพียง สามร้อยถึงสี่ร้อย ตันต่อเดือนเพียงเท่านั้น โอ้เพิ่มเยอะพอสมควรนะครับผุด product ใหม่ในไตรมาสที่สี่นะครับพร้อมกันนี้ในช่วงไตรมาสที่สี่เนี่ยเตรียมออก production ใหม่ ข้าวโพดแช่แข็งเนี่ยล่าสุดนะครับได้มีการส่งสินค้าตัวอย่างให้กับลูกค้ารายใหญ่ในอิหร่านญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีด้วย เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคาดจะเริ่มส่งล็อตแรกในช่วง คิว สี่ ก็คือไตรมาสที่สี่ก็คือปลายปีของหกหกแล้วก็ต้น ต้นอ่า ต้นปีหกเจ็ดนะครับไตรมาสแรก ซึ่งธุรกิจเนี่ยมีโอกาสเติบโตได้มากมายแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าจะมีการสั่งออเดอร์ล่วงหน้าจนเต็ม capacity เต็มความจุนะครับก็คือหนึ่งร้อยตันต่อวัน คาดรายได้เฉลี่ยเนี่ยเจ็ดร้อย ล้านบาทต่อปีซึ่งจะช่วยสนับสนุนภาพรวมธุรกิจเนี่ยมีการเติบโตเด่นใน อนาคตนะครับ ปีหกหกรายได้พีค สามพัน ล้านยอดผลิตข้าวโพดหวานแตะ หนึ่งจุดหก แสนตันต่อปีโตเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคเดี๋ยวเราลองดูงบการเงินหุ้นตัวนี้หน่อยครับ โอ๊ก อก อกริเพียวโฮลดิ้ง อกริเพียวโฮลดิ้งจำกัดมหาชน รายได้ปีหกห้านะครับน้อยกว่าปีหกสี่ อยู่ กำไรขาดทุนนะครับปีหกห้าเนี่ยติดลบ จากกิจกรรมอื่นเนาะติดลบ น้อยกว่าปีหกสี่นะครับปีหกหกก็ยังติดลบอยู่ กำไรสุทธินะครับ นะกำไรสุทธิ น้อยกว่าปีหกสี่นะครับ กำไรต่อหุ้นก็ยังน้อยกว่าปีหกสี่ แล้วก็ยังน้อยกว่าปีหกสามด้วยนะครับ โอเคปีหกห้าเนี่ยดูโดยโดยรวมแล้วนะครับอ่า รายได้กำไรต่างๆเนี่ยยังน้อยกว่าปีหกสี่นะครับ ส่วนปีหกหกนะครับ พี อี ตอนนี้อยู่ที่สิบเก้าเท่าห้าบาทไปแล้ว ราคาตอนนี้ถือว่าเสี่ยงนะถ้าดูถ้าดูเผินๆแบบนี้นะครับ ผมมองว่าราคาตอนนี้อาจจะเสี่ยงอยู่เดี๋ยวเราลองดูกราฟหุ้นจริงๆกัน โอ้กราฟหุ้น กราฟหุ้นถือว่ามีลุ้นได้เลยนะ ค่อนข้างสวนทางกับ งบการเงินที่ผมดูเมื่อกี้เนาะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ห้าบาทนะครับ พี อี สิบเก้า เท่า พี พี วี สองจุดศูนย์แปด พี วี ต่ำกว่า ปันผลนะครับอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะราคาตอนนี้นะครับดูจาก แนวรับ
คั่นเวลาสักครู่นะครับเมื่อชมคลิปดีๆจากเราไปแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์กระทืบปุ่มติดตามให้กันก่อนนะครับขอบใจหลายๆครับ
แนวต้าน โอเคนะครับถือว่า หุ้นตัวนี้อาจจะ เริ่มมีการสะสม นะครับเพราะว่าจะเห็นว่ามีการ ทำฐานทำฐานทำฐาน ราคาเนี่ย ก็ถ้าให้วิเคราะห์เนี่ยราคาเนี่ยก็จะวิ่งเกิน สี่จุดห้า เนี่ยยาก นะครับ นะเพราะว่าราคาเนี่ยมีการทำฐานมา สองถึงสาม รอบแล้ว ดังนั้นโอกาสที่จะสะสมกันอยู่แถบเนี้ย แถบแถบโซน สี่จุดห้า เนี่ยครับมี สูงเลยทีเดียว ดังนั้นใครที่สนใจหุ้นตัวนี้นะถ้ามีโอกาสได้ซื้อแถวแถวราคา สี่จุดห้า เนี่ยผมก็ถือว่าดีเลยนะครับ ดีเลยแต่ถ้าใครไม่ทันนะถ้าเกิดว่าสมมุติว่ากราฟไม่ได้ลงมาอยู่แถวๆที่ สี่จุดห้า เนี่ยผมก็มองว่าราคาเนี่ยเมื่อทำฐานขึ้นไปแล้วย่อกลับลงมาแล้วทำฐานใหม่ที่ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ หรือ ห้า บาทเนี่ยตรงนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี นะครับดังนั้นเนี่ยเราลองดูอีกหน่อยก็ได้ครับว่ากราฟเนี่ยจะวิ่งขึ้นแล้วทำฐานได้หรือไม่ นะครับผมถ้าทำฐานเนี่ยผมก็มองว่ามันจะมาอยู่แถวๆห้าบาทหรือว่า ห้าจุดสองห้า ประมาณนี้ครับ กราฟจะทำอยู่แถวๆนี้ โอเค ดังนั้นเนี่ยถ้ามองจากกราฟหุ้นตัวนี้นะ ผมมองว่าราคาตอนนี้อาจจะต้องรอดูอย่างใกล้ชิดนะครับ เพื่อที่จะเตรียมสะสมเอาไว้นะครับ อยู่แถวๆ สี่จุดห้า บาท นะครับ สะสมราคานี้ แต่ถ้าใครไม่ทันแล้วกราฟวิ่งขึ้นไปก่อนก็ให้รอแถวๆ ห้าจุดศูนย์ห้า ถึง ห้าจุดสองห้า นั่นเอง ผมว่ากราฟเนี่ยอาจจะต้องมีการย่อลงมาทำแถวราคาที่ผมพูดเอาไว้อย่างแน่นอนนะครับ เพื่อสร้างกำลังสร้างแรงในการที่จะผลักราคาขึ้นไปต่อ กราฟทำสูงสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด บาท นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสูงแล้วราคาตัวนี้ก็ตกลงมาเยอะ วิ่งกันได้สองเท่าตัวเลยนะครับ แต่ถ้าราคาเนี่ยมันต่ำกว่า สี่จุดห้าสี่ เมื่อไหร่เนาะ อันนี้ก็ต้อง ถอยออกก่อนนะครับ ถอยออกอย่างแรงเลย มันจะมีแนวรับอยู่ตรงนี้อีก อีก อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ ประมาณ สี่ บาท นะครับ ก็คืออยู่แถวราคาประมาณ สี่ บาท แต่ว่าผมมองให้ตรงนี้ก่อนเนาะ ตรงนี้เนี่ยไม่ มันไม่ควรดูแล้วครับ เพราะว่ากราฟเนี่ยพยายามย่ำราคาอยู่แถวๆนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นจุดสะสมจุดหนึ่งแล้ว โอเค หุ้น APURE ก็มีประมาณตอนนี้กราฟดีนะครับ เหมาะสมในการ เฝ้ารอเพื่อดูพฤติกรรมในการเข้าสะสมหรือเข้าซื้อนะครับสำหรับหุ้น APURE ต่อมานะครับเป็นข่าวสุดท้ายของคลิป นี้นะครับผม อี พี ที่ สามสิบเจ็ด ก็คือข่าวของ JSP เขาพาดหัวเอาข่าวเอาไว้ว่า JSP ยอดขายอาหารเสริมพุ่งปูพรมผลงานโตแกร่ง ข่าวนี้มาจากมิติหุ้นนะครับผมขอบคุณมิติหุ้นด้วย JSP ยอดขายอาหารเสริมพุ่งนะครับปูพรมผลงานโตแกร่ง ผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายยาแผนปัจจุบันยาแผนโบราณ ผลิตภัณฑ์ด้านสมุนไพรผลิตภัณฑ์ด้านเสริมอาหารโดยดอกเตอร์สุทธิชัยแดงประเสริฐประธานเจ้าหน้าที่บริหารเนี่ยเขาเปิดเผยว่าในปี หกหก นะครับเขาตั้งเป้ารายได้โตประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้านี้ ที่อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสามสิบหกจุดสี่ห้า ล้านบาท เพราะมีกลุ่มธุรกิจที่เพิ่มเติมเข้ามาจำนวนมาก ทั้งยังขยายกำลังการผลิตทั้งยาอาหารเสริมเพื่อรองรับออเดอร์ในอนาคตอีกด้วย ออเดอร์จีนนะครับพุ่งไม่หยุดนะส่วนไตรมาสสองนะครับการเติบโตอย่างต่อเนื่องเพราะยอดขายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแล้วก็ยาเนี่ยเพิ่มขึ้น สินค้าที่รับจ้างผลิตเป็น โอ อี เอ็ม เนี่ยสัดส่วนเนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมไปแล้ว กำลังได้รับในส่งนักท่องเที่ยวจีนที่ฟื้นตัวทำให้ปริมาณการซื้อขายเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น ล่าสุดนะครับลูกค้ารายใหญ่ โอ อี เอ็ม เนี่ยเตรียมออกแบรนด์ใหม่ ประเภทอาหารเสริมแล้วก็สมุนไพรเพื่อรองรับทัวร์จีนที่เข้ามาในไทยนะครับ ส่วนสินค้าภายใต้แบรนด์ของตัวเอง โอนบานโอนแบรนด์นะครับ ปัจจุบันเนี่ย สินค้าติดตลาดมากขึ้นทำให้มียอดขายที่เพิ่มขึ้นรวมถึงไตรมาสสองนะครับยอดขายเพิ่มขึ้นจากผลิตภัณฑ์ ยาน้ำแล้วก็อาหารเสริมงาดำรำข้าวที่ JSP ร่วมมือกันกับ ที วี Direct เนี่ย ในการเจาะตลาด ดี ทู ซี นะครับ ทุ่ม ยี่สิบห้า ล้านนะครับสร้างห้องแลบ ล่าสุดนะครับ JSP เนี่ยก็ทุ่มงบประมาณ ยี่สิบห้า ล้านบาทเปิดใช้งานห้องปฏิบัติการนะครับแห่งใหม่อย่างเป็นทางการเมื่อปลายเดือนมิถุนายนปีหกหกนะครับโดยห้องแลบใหม่นี้นะครับได้รับรองรับมาตรฐานที่สูงแล้วก็สามารถทำงานด้านวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ของ JSP ได้รวดเร็วขึ้นสองเท่าเลย เพิ่มความสามารถในการรับงานวิจัยได้มากขึ้นเป็นปีละหกโครงการนะครับ โดยแลบของ JSP เนี่ย ยังเปิดกว้างนะครับให้บุคคลภายนอกที่มีงานวิจัยนะ นำยาแผนปัจจุบันยาแผนโบราณผลิตภัณฑ์อาหารเสริมทั้งคนแล้วก็สัตว์เนี่ย เครื่องสำอางต่างๆมาเข้าใช้บริการได้อีกด้วย มั่นใจนะครับจะสนับสนุนให้ผลงานเติบโตโดดเด่นในอนาคตได้อย่างแน่นอน JSP นะครับเป็นบริษัทเกี่ยวกับยาอาหารเสริมต่างๆนะครับ ก็น่าสนใจนะธุรกิจนี้นะครับผมมองว่าคนเนี่ยช่วงนี้ค่อนข้างรักสุขภาพกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะเป็นเทรนด์แบบนี้ต่อไปแน่นอน แต่กราฟนะครับถ้าดูจากกราฟก็ไม่ได้สวยอย่างตามข่าวที่วาดวางเอาไว้ ตอนนี้มีการหักหัวลงไปอีกนะครับสำหรับ JSP ดังนั้นเนี่ยราคาที่เรามองไว้ที่เป็นแนวรับอยู่ที่ สองจุดเจ็ด ประมาณนี้ สองจุดเจ็ดแปด คาดว่าน่าจะต่ำกว่านี้ได้อีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่มองหุ้นตัวนี้อยู่นะครับก็ อยากจะให้ชะลอรอดูอีกนิดนึง นะครับอย่าเพิ่งด่วนเข้าไปซื้อเพราะว่าการซื้อตอนนี้ไม่ใช่ว่าจะราคาถูกซะทีเดียว อาจจะ ตกได้มากกว่านี้อีกนะครับดังนั้นเนี่ยท่านอาจจะได้ของถูกมากกว่านี้อีกถ้าดูจากแนวโน้มการกลับหัวของกราฟนะครับแล้วก็การทำรูปแบบเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆโมเมนตัมนะตอนนี้ก็อย่าง อย่างที่กล่าวไปอย่างที่วิเคราะห์อย่างที่เห็นเห็นกันเลยนะครับก็คือว่าแนวโน้มเนี่ยอาจจะมีการลงต่อโมเมนตัม วิ่งไปในทางที่ลงอย่างชัดเจนนะครับ ดังนั้นตัวนี้อาจจะต้องรอก่อนนะครับ แนวต้านที่ให้ไว้สำหรับตัวนี้ผมมองว่าควรวิ่งเกินให้ได้ สามจุดสาม บาทนะครับ สามจุดสาม ก็คือเส้นค่าเฉลี่ยในกรอบบนนะครับ รวมถึงโซนแนวรับเก่าๆของกราฟด้วย ดังนั้นจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ สามจุดสามสอง สามจุดสามห้า ประมาณนี้ ราคาจะต้องวิ่งเหนือราคานี้ให้ได้ถึงจะมีแนวโน้มหรือทิศทางที่ดีขึ้นได้นะครับผมณตอนนี้ยังนะครับ ยังมองว่าเป็นขาลงอยู่ ดังนั้นสรุปง่ายๆเลยตัวนี้ควรรอเอาไว้ก่อนนะครับ โอเค มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิป แล้วก็หุ้นตัวที่สามก็จบลงไปแล้วสำหรับ JSP สรุปคร่าวๆนะครับ ทั้งสามหุ้นนะครับ ได้แก่ BDMS นะครับ สรุปก็คืออยากให้รอไว้ก่อนนะครับ กราฟอาจจะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ APURE นะครับตัวนี้แนะนำว่ารอติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าอาจจะมีการพุ่งขึ้น แต่ก็ยังเชื่อว่าน่าจะอยู่ในช่วงสะสมอยู่นะครับ ยังวิ่งอยู่ในกรอบแคบๆ JSP นะครับ ก็ควรรอเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ากราฟเนี่ยมีทิศทางลงมากกว่าขึ้นนะครับ อี พี ที่สามสิบเจ็ดเนี่ยก็มีประมาณคร่าวๆเท่านี้นะครับ ใครที่ดูแล้วยังไม่จุใจยังไม่พอใจนะครับ สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้ในช่องขี่ช้างช้อนหุ้นนะครับ ส่วนใครนะครับที่มีข้อสงสัยมีข้อมูลเพิ่มเติมที่อยากจะซักถามนะครับผมนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้ที่เพจขี่ช้างช้อนหุ้นเลย ผมยินดีตอบให้ทุกคำถามนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก่อนจากกันไปวันนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องขี่ช้างช้อนหุ้น แล้วก็เพจ Facebook ขี่ช้างช้อนหุ้นเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมนำคลิปและความรู้ที่ได้จากคลิปนี้ไปศึกษาเพิ่มเติมกันต่อด้วยนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ท่านผู้ชมควรศึกษาก่อนการลงทุนทุกครั้งนะครับ จะจบคลิปแล้วนะครับ ว่าแต่กดไลค์กดติดตามกันหรือยังครับ ระวังจะพลาดความรู้ดีๆจากเรานะครับ ขอบคุณครับ